งั้นขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องไปเซตค่า API นะ เซตค่า API นะครับเราไปที่ Home จากนั้นครับไปที่ More นะครับ เลื่อนไปที่นะครับ เลื่อนไปที่ API ครับ เลื่อนไปที่ API กด API ครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็กด Create เราก็กด Next นะครับ เราก็ใส่นะครับ พิมพ์คำว่า coin นะครับ cointech นะครับ 2u นะครับ อันนี้ครับเราก็กดเป็นชื่อ create แล้วกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนมานี้ โอเค ทีนี้ตัวนี้ครับเราก็ใส่นะครับ phone แล้วก็อีเมลนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ API มาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ edit ครับ จากนั้นนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ เราก็เลื่อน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 นะเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาครับเลื่อนมา โอเคนะครับ เราก็ไปกดตรงนี้นะครับ ติ๊กเลยครับ ทีนี้เราต้องไปเอา IP มานะครับ IP มา เราก็ไปเอา IP มากดก็เป็นโอเค ผมก็จะไปเอาตัว IP คัดลอกบางส่วนนะครับ เป็นคัดลอกบางส่วน โอเคนี่นะคัดลอกบางส่วน Copy นะครับ แล้วก็ผมก็ไปที่ Binance นะครับเฮ้ยโอเค ถูกต้องแล้วนะครับเราก็ไปที่ Binance เราก็มาวางตัวนี้นะ เราต้องมาวางนี้ เราก็กดวาง นี่ครับ เรากดวางนะครับ เราก็ confirm นะก็ต้อง confirm เสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับนะเราต้องทำค่อยๆทำนะ เนี่ยนี่คือ IP นะครับ IPS นะครับ จากนั้นครับเราเลื่อนลงมานะครับ เราเลื่อนมา เสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้นะ กดเป็น enable ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมานะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องไป API key กด copy นะครับ แล้วก็เปิดบอทของเรานะครับ เปิดบอทนะครับ เราไปเปิดบอทนะครับ เราก็ไปกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปั๊บนะครับ แล้วก็ create นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดไปที่ add Binance นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็มาวางนะ ตรงนี้วางนะครับ เราก็ไปที่ Binance นะครับปึ๊บ แล้วก็อันที่ 2 select key แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็มาวางนะครับ วางนะครับ แล้วก็กด confirm ครับ เรียบร้อยนะครับ เรากดดูอีกทีปึ๊บหน้า แปลว่าเราเชื่อมต่อแล้วครับ เราเชื่อมต่อแล้วนะไอตัวนี้นะ แต่ว่าเราจะยังไม่เสร็จนะ เราต้องไป สุดท้ายนะครับ เราต้องเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ตัวนี้คือสำคัญนะ เราต้องกดมา save กด save ตัวเนี้ยสำคัญนะ มันคือการยืนยันนะครับ สักครู่ครับ